เยอะปะ
เยอะครับ มาจากเพจอะไรเนี่ย
มาจากเพจเยอะใช่ปะ
ใช่
ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นแบบเอ่อพวกต่างจังหวัดหรือว่าไงใช่ไหม
ใช่ต่างจังหวัดส่งมีเป็นปลายทาง
อ๋อ ดี
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ก็ขายได้
เบิร์ดเนี่ย
หรือว่า แถวนี้มีร้านขายน้ำมันเครื่องไหมพี่
ต้องไปข้างหน้า
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
ได้
แล้วรองเท้ามึงก็ไม่ใส่ มึงไอ้เหี้ยทรงเหมือน
คนที่ไหนครับเนี่ย
คนไหนเนี่ย
คนเขมรเลยสัส
คนคนเขมรครับ
คนเขมร
ผมเห็น
รองรองเท้ารองเท้าขาด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำมันเครื่องปะ
อะไรนะมึงคนที่ไหนนะ
เดี๋ยว
เหมือน
สงสารเขา
คนเขมรครับ
จะมีน้ำมันเครื่องกุญแจอยู่หลังร้านอะไร
เฮ้ย เขา
เฮ้ยมึงเขียนไปไปข้างหลังก็ได้
เรา อ่าบ้านใกล้เรือนเคียงเขมร
ไปไหนไปไหนไปไหน
ครับ
อ๋อน้ำมันเครื่องเหรอถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอ
อ่าใช่ครับขายน้ำมันเครื่องครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องไปเขียนไปก่อนเลยอยู่ไง
ค่าน้ำมันเครื่อง
ได้ได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยว
ได้ มึงมีตังค์ปะเนี่ย
มีอยู่ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
ไม่มันมีน้ำมันเครื่องอยู่ใช่ปะ
เอ้ยเอาดีๆให้น้องเลย
ไปเดี๋ยวไป
สงสารคนเขมร
ไปไหนข้างหลังนี่ปะ
รองเท้าก็ไม่ใส่ไอ้
รองรองเท้าขาดครับ
รองเท้าขาดโอ้ย
เขาขาด ผมมึงพูดเขมรแล้วมาอยู่ไทยเฮ้ยแต่ผมบอกต้องบอกเลยนะพวกเขมรเนี่ยถ้ามาอยู่ไทยเนี่ยเหมือนเหมือนเขามาลำบากอย่างเงี้ย ก็คือผมต้องบอกก่อนว่าสงสารเขาเขาเป็นคนยากลำบาก
อย่าไปทำเขาเขามาเขาคนดีอ่ะเขาคนดี
อย่าไปทำเขานะต่อให้เขาเป็นอย่างนี้นะ
ไอ้
เอาแล้วมึงขี่มาจากแถวไหนเนี่ย
ผมขี่ต้นน้องช้างเลยครับ
น้องช้างโอเค
ทำงานที่นี่อ่ะ
ครับ
เฮ้ยแล้วลูกพี่
ประเทศไทย อยู่
ใช่ครับ
มีกุญแจอะไรปะ
นานยัง
อยู่ได้ปีเดียวเองครับ
ไปเดียวมึงพูดไทยชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหแล้วดูสภาพรถมึงเนี่ย
กุญแจไปไหนวะ
รถรถใช้งานครับ
ใช่งาน นี่โซ่ใหม่ๆเลยใช่ไหม
ครับ
โซ่ใหม่ๆเลย ทำไมถึงถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ
ไม่ได้ทางานครับ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้ เฮ้ยแล้วน้ำมันเครื่องอยู่ไหน
นี่เลย
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายถ่ายให้เขาก่อนได้ปะ
เอาไม่ไปดีให้เขาเลยนะครับ
ฮะ
เอาไม่ไปดีนะ
พี่ดูดูแลในนี่ก่อนก็ได้ไอ้ไอ้เหรอ
อ๋อ หากูว่ากูเอามาเนี่ยกูคุยเขมรให้
เหี้ยร้อนเลยสัส
คุยเขมรให้ ที่บ้านมีนกเอี้ยงไหม นกเอี้ยงอ่ะนกเอี้ยง
ไม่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 มีครับ
ตอบ ไม่มี
ครับ
ไม่มีได้ไงเขมรต้องมีดิ
ไม่เคยเห็นครับ
มึงอยู่พัตตะบองปะเนี่ยพนมเปญ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อยู่อ่าอุดรมีชัย อุดรมีชัย รองเท้าก็ไม่มี
เออพี่เมย์พี่เมย์ลองถามไปถามมันคุยว่าตรงนู้นมันเป็นป่าอะไรบ้างเออ ตรงนู้นเป็นไง
ต้นมะพร้าวบ้านมึงสูง
ไม่มี
ศาลเจ้า ก็พูดได้
บทใหม่นะอย่าว่ากูเตรียมให้สัตว์
ใจนิดหน่อย แค่ รู้จักไอ้แค่ไหม เหรอ
โอ้ยไม่มีกุญแจ
รู้จักไอ้แค่ไหมไม่ รู้จักไอ้เหี้ยเขมรไม่รู้จักหมาว่ะ เขมรไม่รู้จักหมาว่ะเบิร์ด
ฮะ
เขมรไม่รู้จักหมา
เออ
โอ้ยเหี้ย
มีคีย์มันเนี่ย ครีมโอ้ยเหี้ยแน่นที่ผายไอ้เหี้ย
อาชีพมันเออ
ครีมมีปะ มึงถ่ายแล้วไปเอาครีมให้หน่อยดิ
ชวนตอนนี้ไง
นี่มาดูก่อนว่าไอเนี่ยใช้จะใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้
อะไร
นี่ไงเดี๋ยวใช้ของอันนี้
ได้เหรอ
ยังไม่ได้เปิดเลย
อุ้ยเอว
ใส่เอวอันนี้ประมาณจริงๆประมาณประมาณเป็นพันปะ
พันกว่า พันกว่า
ใช่ปะ แต่พวกเขมรด้วยกันก็แบบสงสารเขาน้องเขามาไกล
มึงมึงมีเงินทำท่อด้วยนะเนี่ยมึงดูท่อมึงเนี่ย ที่
นี่ถ่ายแล้ว
จะขาดอยู่แล้วมึงใช้ในสวนอย่างเดียวเลยมั้ง
รถใช้งานครับ
เราใช้งาน
ไม่ใช่งาน
ไอ้เหี้ยอยู่ อยู่ไทยปีเดียวพูดชัด
เดี๋ยวเติมเอวแบบอันนี้ให้ให้น้องเขาดีๆ
เอวนี่มันหัวเชื้อไอ้เหี้ย เอาเร็วๆ
เดี๋ยวรอพี่
ป้าก็คุยกับเล่นให้มาคุยเล่นกับน้องตรงนี้ก่อนก็ได้
อืม
พี่เมย์พี่เบิร์ดเขาจะถ่าย
มานี่มานี่มานี่โอ้ยร้อนว่ะ
พี่คุยเล่นกับน้องตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้น้อง มึงไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยจะกลัวไอ้เหี้ยเลย
ถ่ายฟรีถ่ายฟรีไม่ต้องยิ้มถ่ายฟรี
เออ ร้อยหนึ่งมาจ่ายก่อนเลยมาเออ แค่นั้นแหละ
ถ่ายฟรีถ่ายฟรี
ตอนนี้ร้อยหนึ่งป่ะพี่ลูกพี่
ร้อยเดียวครับ
มาเอามาจ่ายก่อน
ถือว่าเป็นเขมร
เอาไป เฮ้ยของมึงอะแต่กูไม่กูไม่คิดค่าถ่าย
ไม่คิดค่าถ่ายถ่ายน้ำมันไม่ใช่คิดค่าถ่าย ฝนจะตกแล้วที่บ้านมึงฝนตกไหม
ไม่ไม่ตกครับแรงครับ
แรง
ครับ
อีแรงแดกทหารหมดแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
ครับ ครับ เน่าหมดแล้วครับ
ฮะ
เน่าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมึงก็ต้องไปเล่นน้ำที่น้ำเหลืองไหลลงมาอีกใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่น้ำมันเครื่องนี่เห็นบอกว่าได้เอ่อน้ำมันไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยประกันสุดสายตา
คือคือไป
ใช่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเติมให้มันประกันสุดสายตา
เนี่ยเราถ่ายจริงๆนะไม่ใช่นี่ถ้าบอกว่าถ้าสื่อออกไปว่าแกล้งเองไม่ได้นะพวกพี่
ใช่จริงๆนะเว้ยไม่ได้เล่นนะเว้ย ประกันสุดสายตา
ถ่ายให้จริง
ครับ
เออ
ๆถ่ายให้ร้อยหนึ่งด้วยจริงๆมันพันกว่า
ใช่
ยี่ห้อเอลพันกว่า ใส่ ใส่สองจังหวะไม่ใช่เหรอวะ
ก็ที่สี่จังหวะเขมรมันรู้เปล่าสองจังหวะสี่จังหวะ
อ๋อ
ไม่รู้หรอก
มึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่ก็คุยกับมันไป
ไม่รู้ครับ
รถเวฟในกี่จังหวะ
ก่อนดิ พี่คุยกับมันไปก่อน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แล้วมึงมึงเอาเงินไหนซื้อเขาเราซื้อได้ไงหรือรถลูกพี่รถเจ้านาย
รถรถลูกพี่ครับ
รถลูกพี่อ๋อ
ครับ รถบริษัท
รถบริษัท
ครับ
โอ้มึงมีอยู่บริษัทด้วยนะไอ้เหี้ยมึงมีพาสปอร์ตไหมน่ะ
ไม่ไม่มี
พี่คุยกับมันไปก่อน
พาสปอร์ตไม่มี
ครับ
ร้อยเดียวเติมอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ย
มึงพูดภาษาที่บ้านได้ไหมลืมแล้ว
มาหากินบ้านกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ลืมลืมแล้วครับ
ลืมแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยมาอยู่ไทยนานไม่พูดภาษาบ้านไม่ได้เลย
ครับ
ไม่เป็นไรคือ อ่าอยู่นี่แล้วก็คือเหมือนคนไทยแหละพี่น้องกัน
เติมเอว
ครับ
เข้าใจไหม
เสร็จแล้วเฮ้ย
ครับ
ก็
ปิดไปไหนวะ
อย่าดื้อ
ครับ
ไม่ปิดฝาปิดไม่เหรอวะ
นะ
ครับ
ทุกคนรักประเทศทุกคนแหละรู้จักฮุนเซนใช่ไหม
ปิดปิดปิด ใช่
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักด้วย พูดกับบ้านมามันก็ต้องรู้จักกันนะ
มาพี่เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวให้อันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวกล่องอันนี้ ไปเสร็จแล้ว
ได้ไหมครับ
อืมเสร็จแล้วไปแล้วประกันสุดสายตา
ครับขอบคุณครับ
ไปขี่ไปไม่เอาไม่มีรองเท้าใส่มาเลยเหรอไปไป
รองเท้าขาดครับ
ไปค่อยๆขี่ไปตาดูดิใช้ได้ปะ เออเติมเอ็ม ติดได้เหมือนกันเอวติดได้เหมือนกันเห็นปะเอวติดได้เหมือนกัน ไป
ไปเจอกัน
รับประกันสุดสายตา ปล่อยแม่งเลยใจไป
เอาเอาจอดข้างทางแล้ว
ปิดคลิป รับประกันสุดสายตาเฮ้ยมันมันไปได้ไงวะน้ำมันหมูมันก็เป็นน้ำมันเหมือนกัน ร้อยเดียวอะไรมากมายวะน้ำมันหมูซื้อมาอะไรวะ
น้ำมันพืชเท่าไหร่ เท่าไหร่ไปถามดิเลย
เออ
ถามได้ไง
เฮ้ยน้ำมันหมูซื้อมาเท่าไหร่
เฮ้ย
ฮะ เก้าสิบห้าบาทได้กำไรเท่าไหร่
ห้าบาท
ได้ห้าบาทเอามันไปร้อยเมื่อกี้ได้กำไรห้าบาทโอเค
น้ำมันเท่าไหร่นะ
ร้านมันกูไม่รู้เรื่องแล้วมึงคุยกันเองแล้ว
ห้าสิบได้กำไรห้าสิบ
อ๋อห้าสิบซื้อน้ำมันห้าสิบบาทได้กำไรห้าสิบบาทโอเคเอวเอววะ
ซื้อมาห้าสิบ ได้กำไรห้าสิบ ก็เราณตรงนี้ก็คือ
มันไม่น่าจะมาหรอก
ให้มันมาที่นี่เรากลับก่อน
โอเคแค่นี้แหละ
ที่เหลือก็ให้ร้านรับผิดชอบไป
เรากลับแล้ว เรากลับแล้ว